เอาละฮะ เดี๋ยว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 ทำไมค้างๆอ่ะ อ๋อ มาแล้ว เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง จี จี XD คนเดิมนะฮะ ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่เนมนะ ไม่ใช่เนม เนมไม่ได้ทำแทน วันนี้อยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Identity V หรือบางคนที่เรียกว่า Identity ไฟว์ นะฮะ วันนี้ผมก็คือถ้าผมหายไปนานก็คือผมเล่นเกมเนี่ยแหละ เออ นะฮะ เพราะว่ามันสนุกดีนะฮะ แล้วผมก็ซื้อห้อง หนึ่งพัน แล้วก็สะสมซื้อห้อง สี่พันเก้าร้อย นะฮะ ใช่ อืม แล้วก็สิ่งที่ผมไม่ค่อยลงคลิปก็คือ อย่างหนึ่งก็คือเรียนออนไลน์นะฮะ ตัวที่ผมมีก็แค่สองตัวเอง เอ้ย ตัวที่ผมมีก็แค่นักสำรวจกับรองหน้าที่ผมซื้อมา สองตัว แต่กลับดันไปซื้อห้องก่อนนะฮะ เพราะว่าห้องมันสวยนะฮะ อันนี้ผมปรับกราฟิกระดับสูงเลยนะฮะ ซึ่งค่อนข้างจะสวยพอสมควร เดี๋ยวปรับกล้องก่อน อะไรเนี่ย ไม่แชร์ ไม่แชร์ ไปไปไกลๆ อ้าว ทำไมเกมค้าง อ๋อ ตรงนี้ได้ กดดิ เอา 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 ช่วยด้วย เครื่องผมค้าง ช่วยด้วย โอ้ อะไรเนี่ย เกมปิง ปิง เครื่องผมพังแล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่พังสิ เครื่องผมจะตายแล้ว แป๊บหนึ่ง เครื่องผม โอ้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 ย ลากไม่ไปเลย อืม เกมค้าง ค้างเลย ค้างเลย ช่วยด้วย ค้าง ช่วยด้วย ทุกทุกคนช่วยด้วย เกมค้าง กลับมาแล้ว กลับมาละ เกมค้างเมื่อกี้ เหมือนเครื่องผมจะรู้สึกกดไม่ค่อยติดแล้วนะ เพราะว่าเครื่องผมใช้มา เออ สามปีละ ใช้โคตรนานเลย มาปรับใหม่มุมกล้อง ถ่ายรูปใหม่ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเออขยายให้ดู ขยายความกว้างนะฮะ ยังสวยอ่ะ เออ สวยสัสสเดี๋ยวผมจะทำท่าทางนะฮะ นี่ฮิฮิยุเยยนะฮะ นี่ฮะ สวยมากเลยฮะ ไม่ใช่ เออ นี่ฮะ ค่อนข้างจะสวยเลยห้อง ห้องนี้ค่อนข้างจะสวยเลย เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมนะ เออ เล่นเกม Identity V เป็นโหมดที่ชื่อว่าถลอกอะไรสักอย่างแหละ ใช่ ถลอกฮะ ถลอก ไปไปเล่นกัน เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนที่ผมเล่นนะฮะ โอเค โอเคท่านผู้ชมมาแล้ว ท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้ว เฮ้เฮ้กดจะมาสักที เครื่องผมแทบรอไม่ไหวแล้ว ไม่ผมรอไม่ไหว โอ้โหดูสิยังค้างเลยอะ ทำไมถึงค้างเพราะว่าเออผมปรับเออผมปรับกราฟิกแบบ แบบปรับกราฟิกแบบโคตรเยอะแบบปรับจนสูงเลยอะ ใช่ฮะผมปรับสูงจนเครื่องมันแหลกอย่างเงี้ยแหละ ดูดิ หมุนช้ามาก แอนิเมชันนี่กระตุกมากเลย อ่ะจะเล่นเป็นตัว forward นะฮะ เดอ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  เดออุ้ยนานไป โอ้โหดูสิ มันสวยมากเลยนะฮะดูสิความสวยงามระดับ เอช ดี ไม่ไม่ได้เรียกว่า เอช ดี เลย ความสวยงามเอ๊ะความสวยงามระดับ อาร์ ที เอ็กซ์ แบบ Ray Tracing โอเค รอเขากดก่อน รักทีม หรือเปล่า เอ้ยทำไมมันนานจังเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแล้วกันอ๋อเสร็จละ โอเครอ นะฮะรอไปก่อน อือหืออย่างค้างเลย ดูดิ อย่างค้างเลย ไม่น่าปรับเป็นสูงเลย แต่ถ้าปรับเอ้ย เฮ้ยทำไมครั้งนี้หมุนเร็วขึ้นอ่ะ เออผมรู้สึกเหมือนมันหมุนเร็วขึ้นนะ อือหือหมุนเร็วขึ้นจริงๆด้วย ก็ ก็เออเมื่อเมื่อหลายปีที่แล้วประมาณสักหนึ่งปีแล้วพี่เอ๊ะไม่ใช่ดิหนึ่งปีแล้วท่านผู้ชม ทำไมตัวละครหายวะ เอาไปไหนกันหมดแล้วน่ะ เอากลายเป็นผีไปหมดแล้วอ๋ออยู่นู่น เกมมันโหลดนานไง คนของคนอื่นโหลดไว ดูสิ อย่างสวยอ่ะ เฮ้ยหัวใจก็สวยเหมือนกันนะฮะ ดูดิ อันนี้แบบ อาร์ ที เอ็กซ์ เลยนะฮะมาเลย ยูโรยูโรช็อกกะช็อกไม่ไม่ไม่ อ่าน้องแบบสุดคลีด โหโคตรแหลกเลย โคตรแหลกเลยท่านผู้ชม แหลกมาก โอ้สิอย่างสวยอ่ะ ผมมีสัตว์เลี้ยงให้เป็นช้างตัวน้อยนะฮะ ไม่ต้องมาส่งสติกเกอร์เลยอีกทีมหนึ่ง ฉันโมโหแกเว้ย แน่มากันสองคนเลย ไปดีกว่าไม่สนไอ้อีนี่แล้วอุ้ยมี skin แมรี่ด้วยไม่ใช่ดิ สัตว์เลี้ยงแมรี่ ผมจะซื้อเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรนะเออสัตว์เลี้ยง อืมสัตว์เลี้ยง black and white อะ รักษาให้เพื่อนก่อนรักษา จี จี XD รักษาเพื่อนร่วมทีม ถ้าใครเอออยากจะติดตามผมก็ในไม่ใช่ดิติดตามใน Identity V ก็พิมพ์ชื่อตามนี้เลย Diamond เอออะไรนะ Diamond จี จี XD Diamond Box GG XD นั่นแหละ อืม อืม แล้วก็ต้องมีขีดด้านล่างด้วยนะ โอ้ยเกมโคตรแหลกเลย เออโดนฟันก็ไป อือหือจิตรกรใช้ลูกรักบี้ของผม เอาลูกรักบี้ของผมคืนมาเว้ย เฮ้ยดูดิ ดูหัว ดูดูเอออะไรนะหัว อะไรนะ ไม่ใช่หัวดิ หมวกมอเตอร์ไซค์ ดูสิสวยมากเลยท่านผู้ชม แต่ถ้าท่านผู้ชมเออเห็นในภาพผม ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะคิดว่ามันไม่สวยนะ เพราะว่าเออความชัดของเออ อะไรนะ ความชัด ความคมชัดของเออวิดีโออ่ะมันอาจจะไม่ได้ชัดถึงขนาดนี้ แต่เครื่องผมโคตรชัดเลย แต่ก็มีอาการแหลกอยู่นะ อ้าชนเออโอ้ เฮ้ย stun เหรอ stun what the heck ชนกำแพง stun เว้ย เป็นอะไรเรื่อง อ้า กรอดทอง กรอดทองเว้ย ผมเกลียด กรอดทอง อ้า นั่นแหละเกมโคตรแหลกเลย ครั้งนี้เป็น อี พี อาร์ ที เอ็กซ์ แล้วกัน ถ้าเป็น อี พี ต่อไปผมก็จะเออไม่ปรับภาพสูงขนาดนี้หรอก อืม อี พี ต่อไปผมไม่ปรับเป็นภาพ อาร์ ที เอ็กซ์ แล้ว โคตรแหลกเลย อืม อี พี ต่อไปผมจะกลับ ผมจะปรับเป็นภาพธรรมดา ผมหนีไปก่อนแล้วกัน ลุก ลุกขึ้นมา ลุกขึ้น ลุกขึ้นมา เฮ้ยช่วยช่วยช่วย อ่า ฮิวเลือดก่อน ฮิวเลือดทำไมไม่ฮิววะ โอ้ยเกมเกมกระปิงมาก นะฮะปิงจัดจัดเอ้ย ฮิวสิ เออ ปิงสัสสาดเลย ถามจริงปิงสัสสาด ดื่มเข้าไป แกรักษาเองแล้วกัน พักพวก อืมผมว่าผมแพ้แน่นอนนะฮะ โดนนั่งทีเดียวมึงตายแน่ พึกพึกชาติอ้าหมดหมดสักก่อน บายบายกูแพ้ ไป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  ไปได้แล้วไป ไป เข้าใจบ่ไป โอ้ยโอ้ยเกม บอกแล้วเกมมันแหลกจริงๆนะฮะ อะไรเนี่ยโอ้ย ทำไมมันแหลกขนาด ผมไปซื้ออีกาทำไมเนี่ย ซื้ออีกาเพื่อ จิตรกร คนไล่เขาไม่เก่งอ่ะ เออ อือฮึผมแพ้ สุดยอดเลย ผมแพ้นะฮะ โอเค ผมปรับภาพกราฟิกให้ไม่แหลกแล้วดูสภาพมันก็จะ ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเล่นใหม่อีกทีนึง จะเล่นเป็นโหมดอะไรดี แบ็คแจ็คดีหรือเปล่า ไม่ดีกว่า ผมเล่นเป็นโหมดเอ่อทะลอกดีกว่า ไปรอห้องไปนะฮะ โอเคนะฮะ ผมปรับเป็นเออสูงแล้วกันนะฮะ เพราะว่า ไม่อยากให้ท่านผู้ชมอ่ะ เออได้ได้ไม่อยากท่านผู้ชมไม่อยากดูภาพที่มันกากๆใช่ไหม ผมเปิดให้แล้วกันนะฮะ ไปรอห้องต่อไป ผมรอมาหลายนาทีแล้วอ่ะ ผมขอเล่นเป็นโหมดเออ อะไรนะ กุดเงาอะไรนะ กุดเออโอ้ย สะกดโคตรยาก หรือเรียกว่าเอออะไรนะ วิ่งแข่งเว้ย วิ่งแข่ง ผมจะเล่นแล้วกันนะฮะ เพราะว่าขี้เกียจรอแล้ว เนี่ย วิ่งแข่งแม่งรอโคตรง่ายเลยท่านผู้ชม ไม่รู้เพื่อนผมมันจะวิ่งกระจอกหรือเปล่าไม่ ไม่ใช่เพื่อนดิ คนอื่นอะเออ ดูดิภาพโคตรสวยอะ อาร์ ที เอ็กซ์ นี่ อาร์ ที เอ็กซ์ ผมอยู่ทีมคนนี้นะฮะ เดี๋ยวจะวงภาพให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ นี่ผมผมอยู่กับคนนี้นะฮะ สองคนนี้นะฮะ นี่นะฮะ นี่ ผมอยู่ทีมกับคนนี้นะฮะ โอเค นี่ ใครใครจะเออ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะติดตามผมก็เออใน Identity V ก็ พิมพ์ชื่อตามอย่างนี้เลยนะฮะ Diamond Box จี จี เอ็กซ์ ดี นะฮะ ไม่ ได้ไม่ใช่ Diamond Box ดิ Diamond จี จี เอ็กซ์ ดี นะฮะ อืม ลืมไป ต้องชื่อผมชื่อว่า Diamond จี จี เอ็กซ์ ดี เพราะว่าคำว่า Box อ่ะ มันไม่ได้ เพราะว่ามันพิมพ์ชื่อไม่ได้แล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อย่อ Diamond จี จี เอ็กซ์ ดี โอเค ขอให้เพื่อนไม่ห่วยแตกนะ เฮ้ย อันนี้จะอัดยาวหน่อยนะคะเพื่อความสุขของทุกทุกคนนะฮะเออลืมไปคลิป คิว แอนด์ เอ ผมไม่ทำแล้วนะคะเพราะว่า คนเออเลยนะคนคอมเมนต์ถามคำถามผมค่อนข้างจะน้อย แต่ แต่ผมให้โอกาสนะฮะ ถ้าคุณจะถามผมก็ถามในคลิปนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะ เอออ่านคอมเมนต์คุณนะฮะ ประมาณนี้แหละ ไป เล่นกัน ยังสวยภาพอืม โอ้ยนี่ไงเกมอยู่อันดับหกได้ยังไง ต้องอันดับห้าสิฟ้า บางคนเขาก็วิ่งไปนู่นบางคนเขาก็วิ่งไปนี่อึ๊บอึ๊บไปวายวายอ้าว หมาติด เฮ้ย เออไอหมาสองตัวไอตัวสีเอ้ยเอ้ยโอ้ปิงปิงปิง ไอเพื่อนอ้า โอ้ยผมติดอยู่ที่เดิม Fuck you headman นะฮะ อ่าเกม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 อ้า โอ้ย เกมมันแหลกจริงๆอะฮะ อือหืออือ เกมโคตรแหลก ตีกูเลย เออ เกมมันแหลกมากเลยอะ เครื่องอืมอบอ้า ทำไมกูหลบไม่ได้ โอ้พูดคำหยาบอีกแล้วขอโทษด้วยนะฮะ ขออภัยที่พูดคำหยาบนะฮะขอขอโทษจริงๆ ไม่ได้พูดมันหัวร้อน มีแส้เอามาโอ้ มีแส้เอามาอ้า อย่าดีตัวอย่างนี้ดิ ไปทางนู้น ผมว่าผมได้ที่โหลแน่เลย เครื่องมันแหลกไงปิงอะปิง ปิงทะเล อืม เพื่ออะไรฮะเพื่อ อ้า เอาของมา อ้า อะไรของผมเนี่ย มีวายสุดพิเศษอยู่ เราวิ่งผ่านไปอ้า โอเคฮะผมเป็นที่โหลเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องดูคลิปนี้นะฮะ ยังไงผมก็ต้องเป็นที่โหลอยู่แล้วนะฮะ ใช่ฮะอย่าไม่ต้องไปดูคลิปผมนะฮะ พิมพ์ข้าง พิมพ์ข้างทางนี้ได้เลยนะ รอเล่น แต่ผมจะตายซะก่อนแล้วล่ะโอ๊ยเลี้ยวทางนี้ มึงเปลี่ยนลูกระบี้แกเป็น อ่าของกระจอก ดู ผมช้ากว่าคนอื่นเพราะว่าภาพสวยเกินไป ไม่ใช่ดีตรงนี้ อ้า โคตรโมโหเลยบัดซบบัดซบบัดซบที่สุดโว้ย โอ้ยดูโดนอีกแล้วดื่มเหล้าแม่งดื่มเหล้าโมโห ผมยังไงผมก็แพ้อยู่แล้วนะฮะ อุ้ยลูกตะเปียวมาทำไมผมไม่ได้ใช้หรอ ขอแค่เออเออ ไป อ้าทำไม เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม โอเค ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวกับ E R T X Y บัดซบเนี่ยนะ ใช่อ้ายเดินย่องทำไม โอเคกูยอมแพ้ กูตาย โอเคฮะผมยอมแพ้นะฮะเพราะฉะนั้นเออ เอออย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจผมด้วย ผมจะไม่ทำ E P R T X อีกต่อไปเว้ย มันแบบดูโมโหมากเลยอ่ะ อืมมันโมโห เฮ้ยแต่แต่คนคนนั้นเออเขาสำเร็จแฮะ โอเคไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไรฮะยังไงทีมเราก็ชนะ บอกแล้วทีมเราอันดับสอง นายอิฟกับเออ แม่มดหรือเปล่าไม่ใช่นักบวช โอเคผมขอไปปรับภาพก่อนนะภาพมันแบบ โอ้คลิปสิบเจ็ดนาทีแล้ว โอ้ลีชีส เครื่องผมเต็มแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ อืม โอเค อี พี นี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะเพราะว่า เครื่องผมจะใกล้เต็มแล้วนะฮะใช่ เดี๋ยวปรับเป็นกลางแสง ปรับเป็น ศูนย์จุดเจ็ด เออประมาณนั่นแหละก็กลับก็ไม่ใช่กราบสิ เออก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใครชอบมากๆก็อย่าลืมกดซับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายเด้อ คลิปนี้ไม่มี intro ตอนจบนะฮะบ๊ายบาย